สวัสดีครับทุกคนผมสุภกรจากเพจ Cool Innovation Plus นะครับ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์วัดความดันแตกต่างของ Siemens นะครับ ชื่อรุ่นก็ QBM นะครับ 2030-30 นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดความดัน มีหน่วยเป็นพาสคาลนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณออกมาเป็น0ถึง10 โวลต์นะครับทุกคน แล้วก็ ย่านที่วัดได้เนี่ยตั้งแต่ 1 0ถึง1,000 นะครับ แล้วก็0ถึง1,500 แล้วก็0ถึง3,000 พาสคาลนะครับ ก็แพ็กเกจในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่วันนี้ผมแกะออกมาแล้ว นี่คือตัวอุปกรณ์นะครับ ก็ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เปิดมาที่แรกก็ปึ๊บ ก็จะมีคู่มือ การติดตั้งนะครับ ก็จะมี ตัว pressure pot นะครับ pressure pot ให้อยู่ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็สายวัดลม แล้วก็มีน็อตยึดนะครับ ยึด pot อันนี้เขาเรียกว่า pressure pot อันนี้เขาเรียกว่าสายวัดความดันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสกรูตัวเล็กๆ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไร ก็จะมีอันนึงก็คือมีในส่วนของคู่มือการติดตั้ง ก็จะบอกรายละเอียดรุ่น นะครับ ก็ คู่มือก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวคู่มือเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็อาจจะไปดูอีกทีนึงนะครับ หรือว่าดาวน์โหลด ในแมนนวลก็ได้ก็จะมีบอก แต่สิ่งที่จะ แนะนำ ก็คือเวลาติดตั้ง ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปติดตั้งเนี่ย เราอาจจะต้องอ่านคู่มือให้ดีก่อน แล้วก็การติดตั้งก็คือจะติดตั้งได้ในแนวนี้นะครับ ที่เขาบอกไว้ โอเค ต่อมาเดี๋ยวขออนุญาตให้ เพื่อนๆได้ดูในส่วนของตัวอุปกรณ์ก่อน อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์วัดความดันของ Siemens เปิดก็ข้างนอก ก็จะมี ในส่วนของ โมเดลนะครับ ซีรีส์ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว ความดันที่ใช้วัดได้นะครับ ก็คือตั้งแต่0ถึง3,000 แล้วก็สูงสุดลบ 400 นะครับ แล้วก็ มากสุดถึง 10,000 ปาสคาล สัญญาณที่ออกนะครับเป็น 0 ถึง 10 โวลต์ อันนี้ก็เป็น Serial Number ของเขา ส่วนตัวนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆ ก็เวลาที่เราจะไปต่อใช้งานเนี่ย ก็จะมีไฟ power supply ที่เลี้ยงนะครับ ต่อเข้าที่บวกนะครับ แล้วก็ ไฟลบหรือไฟศูนย์เนี่ยต่อเข้าที่ GND นะครับ ส่วนสัญญาณ output ที่เป็น0ถึง10 โวลต์เนี่ยก็จะมาจากช่องนี้ซึ่งเราก็เอาไปต่อกับ PCO ของเราอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็หน้าจอข้างหน้าเป็นอย่างนี้ข้างๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดยึด นะครับ เป็นสกรูยึด อันนี้ นะครับ เป็นจุดยึดที่เอาไว้ยึดน็อต แล้วก็ด้านล่างเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับ ก็จะมี ที่เขียนว่าเป็นลบ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นลบ ก็คือเกจเนี่ยเขาจะมี บวกกับลบ ก็ช่องที่บวกก็เอาไปเข้ากับความดันที่ด้านบวกที่สูงกว่า ส่วนด้านลบก็ เอา port pressure เนี่ยไปใส่วัดกับความดันที่ด้านที่มันมีความดันต่ำกว่านะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเคเบิลแกนนะครับ เอาไว้เข้าสายไฟ นะครับ แล้วก็จะเอาไว้ กันน้ำนะครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้งานจริงเนี่ย เราเปิดฝามาดูนะครับ ก็ภายในโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ก่อนใช้งานนะครับ ให้เราดูที่ ย่านก่อนนะครับ Factory Setting เห็นไหมครับ ว่าเขาจะมีบอกว่าให้เซตตัว Diff Pressure Switch นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ ตัว ย่านความดันของเราที่ใช้วัดตั้งแต่ 0 ถึง 1,000 ปาสคาลนะครับ สัญญาณออกเป็น 0 ถึง 10 โวลต์ ให้เราเซตเป็น 1 กับ 0 นะครับ ถ้าเป็น 1,500 ปาสคาลก็ให้เป็น 0 กับ 1 หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น 0 ถึง 3,000 ปาสคาลก็เป็น 0 0 ทีนี้ในส่วนของ Diff Switch เนี่ยถ้าอยู่ข้างล่างหมด อันนี้คือ 0 ข้างบนเป็น 1 นะครับ แล้วเราก็มาดูตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ใช้งาน เห็นไหมครับว่า Diff Pressure Switch เนี่ย ก็จะอยู่ที่ 0 0 ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะถูกเซตไว้ที่ 0 ถึง 3,000 ปาสคาลดังนั้น สมมุติว่าผมจะใช้ย่านวัดที่ 0 ถึง 1,000 นะครับ ผมก็ต้องตั้ง ตัวแรกเป็น 1 ตัวแรกเป็น 1 นะครับ เอาขึ้นตัวแรกขึ้น แล้วก็ ตัวที่2เป็น 0 ก็อยู่ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราตั้งย่านวัด ที่ใช้ 1,000 0 ถึง 1,000 ก็คือสัญญาณ 0 โวลต์เท่ากับ 0 PA แล้วก็ 10 โวลต์เท่ากับ 1,000 ส่วนถ้าเราจะใช้เป็น 0 ถึง 1,500 นะครับ ตัวแรกต้องเป็น 0 นะครับ แล้วก็ตัว diff ตัว2เป็น 1,000 ไอ้เป็น 1 ยกขึ้นก็เหมือนรูปตามรูปนี้ นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นย่านวัด 0 ถึง 3,000 นะครับ ก็ให้ เอาลงทั้ง 2 ตัวเลยเป็น 0 0 นะครับ ดังนั้นเวลาสัญญาณที่เราวัดความดันได้ 0 ปาสคาลนะครับ ก็จะออกเป็น 0 โวลต์ แล้วก็ถ้าเกิดสัญญาณออกมาได้วัดได้เต็มที่คือ 3,000 ปาสคาลนะครับ สัญญาณก็จะออกมาเป็น 10 โวลต์ ก็อันนี้คือการเซตค่า dip switch แล้วก็การต่อนะครับ ก็ไฟบวก power supply ก็เข้าบวกนะครับ ส่วนไฟ0ก็เข้า0ส่วนลูกศรก็คือเป็นสัญญาณที่เราเอาไปใช้ นะครับ ก็คือ output เอาไปต่อเข้ากับ PLC นะครับ ส่วนหลังจากที่เราต่อและจ่ายไฟเสร็จแล้วในครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราต้องกด reset set zero ด้วยที่ปุ่มนี้นะครับ ก็คือเอาสายลมเนี่ยออกก่อนนะครับ ให้มันลอยๆติดตั้งในลักษณะนี้ สมมุติว่าเราต่อสายสัญญาณเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็กดค้างเอาไว้ นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะเกิดไฟกระพริบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ set zero ซึ่งอันนี้เนี่ย ในคู่มือนะครับ คู่มือก็จะบอก ต้องขอโทษด้วยนะครับที่วันนี้มันยังไม่ได้ต่อให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอาโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะไปที่ใช้งานจริงที่ไซต์งานเราก็จะต่อให้เพื่อนๆดู อันนี้ครับการ set zero หลังจากที่ต่อสายไฟเสร็จแล้วใช่ไหมครับ pressure pot เนี่ย เราก็เอาออกนะครับ ทั้งบวกและลบ แล้วจากนั้นเรากดปุ่มนี้นะครับค้างไว้มากกว่า 2 วินาที ไฟ LED จะกระพริบสีแดงแล้ว ความดันนะครับก็จะ set zero เป็น 0 จากนั้นค่อยต่อ เห็นไหมครับ ค่อยต่อ pressure pot เข้าที่เดิมนะครับ ซึ่งในคู่มือเนี่ยก็ค่อนข้างจะบอกครบนะครับ ก็คืออันนี้เราจะใช้เป็นแบบ 0 ถึง 10 โวลต์ก็คือต้องไปต่อแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ไฟที่เข้ามาเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ 13.5 ถึง 33 แต่ว่าปกติเนี่ยผมใช้กับไฟ 24 DC นะครับ หรือว่า 24 AC ก็ได้ 24 AC เขาบอกว่าบวกลบได้ไม่เกิน 15% นะครับ ส่วนสายไฟก็ตามนี้เลยสูงสุดขนาด 1.05 มิลลิเมตรนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น นี้ภาพจะใหญ่หน่อยก็คือบอกการตั้ง dip switch ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ล่างนี้ก็จะเป็นบอกว่าเป็นสมการเชิงเส้นนะครับที่วัดได้ อ๋อ ก็ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ออกมาเป็นสมการเชิงเส้น แล้วก็ กด dip switch ตัวนี้นะครับ อยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเกิดว่าให้ออกมาเป็น square root อันนี้ก็จะเป็น ด้านบนนะในส่วนของการ แนะนำนะครับ การ ใช้งานนะครับ หรือว่าแนะนำอุปกรณ์ก็ของ Siemens เอาไว้วัด Diff Pressure ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนที่เราจะไปใช้ได้ก็คือเอาไปวัดความดันแตกต่างนะครับ เช่นเอาไปวัดที่ AHU นะครับ แล้วก็เราก็จะคำนวณตัว ความเร็วลมนะครับ แตกต่างเนี่ย convert จาก pressure นะครับ เอามาเป็นความเร็วลม ซึ่งตัว AHU เนี่ยเขาจะบอกว่า ถ้า ความดันของเขาแตกต่างเท่าไหร่เนี่ยให้ใส่สูตรคำนวณของเขาแล้วจะออกมาเป็น CFM ได้นะครับ หรือ เราก็เอาไป วัดความดันฟิลเตอร์ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าความดันฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าDiff Pressure Switch นะครับ
สำหรับการแนะนำผลิตภัณฑ์ในวันนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้าสนใจ Diff Pressure Sensor ของ Siemens ตัวนี้ ทุกคนสามารถติดต่อมายังบริษัท Cool Innovation Plus ของเราได้ที่เพจนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ